สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องประเภทของการลงทุนนะครับ ในรายวิชาการลงทุนอย่างชาญฉลาดครับ ครับและสำหรับบทนำนะครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับ ความหมายของการลงทุนก็คือการนำทรัพยากร เช่น เงิน เวลาหรือแรงงาน ไปใช้เพื่อสร้างผลตอบแทนในอนาคตครับ ครับ แล้วก็ความสำคัญของการลงทุนนะครับหนึ่งครับเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินสองเพื่อเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินสามเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเป้าหมายในชีวิตของตนเองครับ ครับ แล้วก็เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ประเภทของการลงทุนแบ่งได้เป็นสามประเภทดังนี้ครับหนึ่งการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่นเงินฝากออมทรัพย์ พันธบัตรรัฐบาล ลักษณะก็คือความเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความปลอดภัยครับสองครับ การลงทุนที่มีความเสี่ยงปานกลาง เช่นครับ กองทุนรวมตราสารหนี้เอกชนลักษณะนะครับ ก็คือมีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงกว่า แต่ยังมีความเสี่ยงพอสมควรครับสามนะครับ การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เช่นนะครับ หุ้น คริปโตเคอเรนซีมีลักษณะนะครับ ก็คือผลตอบแทนสูง แต่ความผันผวนมาก ต้องอาศัยความรู้และการยอมรับความเสี่ยงครับ
ต่อไปเป็นหัวข้อการวิเคราะห์นะครับ หัวข้อการวิเคราะห์มีสามหัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อแรกก็คือ การเปรียบเทียบความเสี่ยงหรือผลตอบแทนนะครับ ยิ่งความเสี่ยงสูงผลตอบแทนยิ่งสูงนะครับ และหัวข้อที่สองก็คือปัจจัยควรพิจารณาในการเลือกลงทุนนะครับ เช่น อายุ และเป้าหมายทางการเงิน ระยะเวลาในการลงทุน ความสามารถในการรับความเสี่ยงนะครับ และหัวข้อที่สามก็คือแนวทางการกระจายความเสี่ยง ไม่ควรลงทุนในสินทรัพย์ประเภทเดียว ควรผสมผสานทั้งสินทรัพย์เสี่ยงต่ำและเสี่ยงสูงนะครับ ต่อไปเป็นบทสรุป บทสรุปนะครับ การลงทุนมีหลายประเภท แตกต่างกันตามระดับความเสี่ยง และผลตอบแทน ไม่มีการลงทุนใดที่ดีที่สุด แต่ขึ้นอยู่กับเป้าหมายระยะเวลา และความสามารถที่รับความเสี่ยงได้ครับ นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลและวางแผนก่อนลงทุนทุกครั้ง
นี่คือข้อมูลอ้างอิงของสไลด์เรื่องนี้นะครับ ได้มาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็ Investopedia นะครับ ครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ก็จบลงแล้ว ขอขอบคุณครับ